ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
แรงกดดันบนฟากฟ้าทวีความรุนแรงอย่างบ้าคลั่งทั้งยังแฝงด้วยไอปราณของใครบางคนที่กำลังเดินทางมาทันใดนั้นชายวัยกลางคนในชุดขาวที่มีท่าทีสงบและคิ้วดูราวกับนักปราชญ์ก็ปรากฏขึ้นภายในหลุมมิติขนาดยักษ์ แรงกดดันที่แผ่ออกมาจากชายวัยกลางคนแข็งแกร่งมากมันจับจ้องเฉินเซี่ยงพลางขมวดคิ้วเล็กน้อยแต่จู่ๆมันกลับแผ่แรงกดดันเข้าปกคลุมเฉินเซี่ยงจนทำให้เขาเกือบต้องคุกเข่าลงกับพื้น เฉินเซี่ยงถูกแรงกดดันที่หนักหน่วงกดทับโลหิตในร่างกายปั่นป่วนจนเกือบกระอักโลหิตเขาแอบขบฟันพลางโคจรปราณมังกรร่างกายของเขาสั่นเทาจนทำให้แรงกดดันภายในร่างกายสลายไปและทันใดนั้น เขาชูกระบี่สูงก่อนจะฟันสับลงมาในฉับพลันห้ามสังหารนางชายวัยกลางคนตะโกนลั่นมันสะบัดมือเกิดเป็นแสงอาทิตย์หลากสีก่อนที่ร่างของมันจะปรากฏขึ้นที่เบื้องหน้าของเฉินเซี่ยงภายในพริบตา ชายวัยกลางคนหวังจะจู่โจมเฉินเซี่ยงแต่เฉินเซี่ยงย่อมรู้ความตั้งใจของมันดังนั้นเขาจึงใช้กระจกวารีเพื่อหลบการจู่โจมของอีกฝ่ายเมื่อแสงหลากสีปะทะเข้ากับร่างจำแลง อำนาจของมันพุ่งผ่านร่างจำแลงและกระแทกลงสู่พื้นการจู่โจมของชายวัยกลางคนแข็งแกร่งมากแสงหลากสีของมันพุ่งทะลุลึกลงไปในพื้นดินก่อนจะระเบิดจนเกิดการสั่นสะเทือนที่รุนแรง เมื่อครู่ที่ชายวัยกลางคนคิดว่าเฉินเซี่ยงถูกมันสังหารกระบี่ของเฉินเซี่ยงก็สับลงที่ต้นคอของหลิวอยู่ฟางเสียแล้วร่างของหลิวอยู่ฟางถูกแรงกดดันมหาศาลกดทับเมื่อศีรษะของมันถูกตัดขาด โลหิตภายในร่างจึงพุ่งกระฉูดออกมาจากลำคอราวกับน้ำพุคลั่งเข้ารถใส่ร่างของชายวัยกลางคนศิษย์นิกายตกอยู่ในความโกลาหล พวกเขารู้สึกหวาดกลัวกับฉากที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะฉากที่โลหิตสาดเข้าใส่ชุดสีขาวสะอาดสะอ้านของชายวัยกลางคนศิษย์นิกายย่อมเดาได้ว่าชายวัยกลางคนผู้นี้มาจากวิหารสยบปีศาจแห่งแดนสวรรค์ แต่สิ่งที่คาดไม่ถึงคือแม้ชายผู้นั้นจะมาจากแดนสวรรค์แต่เฉินเซี่ยงยังกล้าตัดศีรษะของหลิวอยู่ฟังต่อหน้ามันเฉินเซี่ยงช่างใจกล้านัก ชายวัยกลางคนคาดไม่ถึงว่าวันนี้จะมีคนที่กล้ากระทำเรื่องเลวทรามต่อหน้ามันตอนแรกมันคิดว่าเฉินเซี่ยงจะหยุดมือแต่เขากลับไม่สนใจและลงมือตัดศีรษะของหลิวอยู่ฟางในทันทีและที่สำคัญ เฉินเซี่ยงลงมือได้รวดเร็วจนทำให้มันยังตกตะลึงทั่วร่างของชายวัยกลางคนโชกไปด้วยโลหิตสีแดงฉานศีรษะของหลิวอยู่ฟางกลิ้งไปตามพื้นจนหยุดอยู่เบื้องหน้ามันก่อนหน้านี้หลิวอยู่ฟางคิดว่าตัวมันปลอดภัยแล้ว มันรู้ดีใจเป็นอย่างมากแต่มันกลับคาดไม่ถึงว่าเฉินเซี่ยงจะกล้าหาญเพราะขนาดคนจากแดนสวรรค์มาเองยังไม่ทำให้เขาขลาดพอที่จะหยุดมือไม่ลงกระบี่กับมัน ทุกคนที่เห็นฉากที่เกิดขึ้นล้วนต้องกลืนน้ำลายสายตาของชายวัยกลางคนจ้องเขม็งไปที่เฉินเซี่ยงเจ้ากล้าสังหารนางชายวัยกลางคนกลับถูกยั่วยุด้วยมดปลวก มันสะบัดมือปลดปล่อยปราณที่น่าเกรงขามกระทั่งทำให้เกิดคลื่นกระแทกที่รุนแรงเข้าใส่เฉินเซี่ยงแต่ขณะที่เฉินเซี่ยงกำลังจะหลบหนี สัวเจี้ยนเสวียนกลับทะยานเข้าหาก่อนซัดฝ่ามือเข้าต้านปราณของอีกฝ่ายจนเกิดเสียงดังสนั่นถึงวิหารสยบปีศาจจะเป็นคนส่งท่านมาแต่เรื่องราวต่างๆที่นี่ย่อมเป็นไปตามกฎของที่นี่ ท่านไม่มีสิทธิ์สอดมืออีกฝ่ายอ่อนแอกว่าจะตั้งไม่รู้กี่เท่าแต่ท่านยังกล้าลงมือถ้าเรื่องนี้แพร่ออกไปชื่อเสียงของวิหารสยบปีศาจได้พินาศย่อยยับแน่สัวเจี้ยนเสวียนกล่าวอย่างเย็นชา เขาไม่หวาดกลัวชายวัยกลางคนเฉินเซี่ยงสูดหายใจเล็กน้อยการที่ชายวัยกลางคนปรากฏตัวขึ้นทำให้เขารู้สึกกดดันไม่น้อยแต่เดิมเขาตั้งใจว่าจะไม่สังหารหลิวอยู่ฟางแต่เมื่อชายวัยกลางคนคิดจะลงมือสังหารเขา เขาจึงตัดสินใจด้วยความโกรธลงมือตัดศีรษะของนางอย่างโหดเหี้ยมวางใจเถอะเจ้านี่ไม่ได้แข็งแกร่งไปกว่าอาจารย์ของเจ้าหากไม่ได้อยู่ในดินแดนลี้ลับแล้ว ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดที่จะคงอยู่ในโลกใบนี้ได้ก็มีแต่นักสู้ของเขตนิพพานที่8เท่านั้น หลงซี่อีกล่าวเมื่อนักสู้ก้าวผ่านความทุกข์ตรมแห่งนิพพานที่9ได้สำเร็จพวกเขาจะถูกอุปกรณ์แห่งพระเจ้าชักนำไปยังแดนสวรรค์ ไม่มีผู้ใดหลบเลี่ยงจากเหตุการณ์เช่นนั้นได้เว้นแต่เป็นหวงเจเอียยนเทียนที่ซ่อนตัวอยู่แดนลี้ลับหากชายวัยกลางคนแข็งแกร่งขนาดนั้นจริงมันคงไม่ถูกสัวเจี้ยนเสวียนต้านรับการจู่โจมได้ง่ายขนาดนั้น สัวเจี้ยนเสวียนเกลียดชังวิหารสยบปีศาจแห่งแดนสวรรค์เพราะด้วยพวกมันส่งคำสั่งมาจนทำให้ตัวเขาต้องถูกจองจำไว้ในคุกใต้ดินดังนั้นเขาย่อมต้องปกป้องเฉินเซี่ยงจนถึงที่สุด ชายวัยกลางจนจ้องมองร่างที่ไร้วิญญาณของหลิวอยู่ฟางก่อนจะเหลือบมองสู่เจี้ยนเสวียนอย่างเย็นชาแล้วกล่าวหลิวอยู่ฟางสมคบคิดกับคนบางกลุ่มเพื่อชิงตำแหน่งเจ้าสำนักยึดถือเอาทรัพยากรของสำนักเป็นของตน เรื่องนี้พวกข้าได้ตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วแต่ความผิดของนางไม่มีโทษถึงตาย และที่สำคัญมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องให้เด็กอย่างมันต้องพิพากษานางชายวัยกลางทำสีหน้าจริงจังมันจ้องมองเฉินเซี่ยงพลางกล่าวเสียงดังข้ามีนามว่าชึ่งฉู่เป็นตัวแทนจากวิหารสยบปีศาจแห่งแดนสวรรค์ รับหน้าที่ให้มาจัดการเรื่องวิกฤตของสำนักสังหารปีศาจเป็นการเฉพาะเสียงของมันดังมากทั้งยังแฝงด้วยแรงกดดันที่หนักหน่วงจนทำให้ศิษย์สำนักรู้สึกอึดอัดและไม่พอใจมัน แรงกดดันที่แผ่ออกมาจากร่างกายของมันทำให้ศิษย์สำนักรู้สึกอึดอัดเป็นอย่างมากเจ้าเป็นศิษย์ของสำนักสังหารปีศาจใช่ไหมหลังจากเชิ่งฉู่ประกาศสถานะของมันประกาศว่ามันแข็งแกร่ง มันย่อมต้องการทำให้ทุกคนหวาดกลัวดังนั้นมันต้องจัดการเฉินเซี่ยงให้ได้ใช่เฉินเซี่ยงกล่าวพลางเตรียมพร้อมที่จะหลบหนีได้ตลอดเวลายู่หลานและเซี่ยนเซี่ยนที่เห็นท่าทีผ่อนคลายของเฉินเซี่ยง พวกนางจึงรู้สึกโล่งใจโทษทันของหลิวอยู่ฟังไม่ถึงตายและที่สำคัญเจ้าไม่มีสิทธิ์สังหารนาง ฉะนั้นเจ้าต้องถูกลงโทษสถานหนักชึ่งฉู่กล่าวลงโทษเฉินเซี่ยงขมวดคิ้วข้าและหลิวอยู่ฟางมีความแค้นต่อกันดังนั้นการที่ข้าสังหารมันย่อมเกิดจากความแค้นส่วนตัวมีส่วนไหนที่เกี่ยวกับเจ้าบ้างสมควรตายชึ่งฉู่โกรธแค้น ปราณในร่างกายของมันทวีความรุนแรงจนพื้นดินเกิดการสั่นสะเทือนและปรากฏเสียงฟ้าร้องแต่สิ่งที่มันเห็นคือใบหน้าเปื้อนยิ้มของเฉินเซี่ยงและสายน้ำที่ผุดขึ้นมาใต้เท้าจะนำพาร่างของเขาหายไปภายในฉับพลัน วารีหลบหนีหนึ่งในทักษะเทพเต่าทมิฬที่ช่วยให้ผู้ใช้สามารถหลบหนีไปยังแหล่งน้ำที่อยู่ใกล้เคียงได้อย่างรวดเร็ว แต่ด้วยปราณของเฉินเซี่ยงแข็งแกร่งขึ้นทำให้ความเร็วใจการใช้ทักษะวิชานั้นรวดเร็วขึ้นและระยะทางที่หลบหนีก็ไกลยิ่งขึ้นดังนั้นเฉินเซี่ยงจึงปรากฏตัวที่แม่น้ำที่อยู่ห่างจากสำนักสังหารปีศาจมากๆบัดซบเอ๋ย น่าสมเพชนักที่ข้าไม่สามารถอะไรได้เมื่อต้องเจอกับคนที่แข็งแกร่งอย่างมันเฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นด้วยความโกรธเพราะตัวเขายังอ่อนแอเกินไปขนาดผู้ที่อยู่ขอบเขตขันติยังไม่สามารถรับมือได้ นับประสาอะไรกับขอบเขตนิพพานที่8ยามนี้เขาอยากให้ความแข็งแกร่งของตนเพิ่มพูนอย่างก้าวกระโดดเฉินเซี่ยงนั่งอยู่ริมน้ำเพื่อฟื้นฟูปราณเต่าทมิฬที่ใช้ไปแต่จู่ๆท้องฟ้ากลับเริ่มมืดครึ้ม เฉินเซี่ยงแหงนหน้ามองก่อนจะพบดวงอาทิตย์สีแดงเพลิงที่ค่อยๆถูกความมืดมิดเข้าปกคลุมจนลุกลามไปกว่าครึ่งสุริยุปราคาเฉินเซี่ยงอุทานขึ้นด้วยความตกใจนี่เป็นครั้งแรกที่เฉินเซี่ยงได้เห็นปรากฏการณ์เช่นนี้ ทันทีที่เห็นเฉินเซี่ยงเร่งนำประตูมงกุฎสวรรค์ออกมาเพื่อหาตำแหน่งของเกาะสุริยันจันทราเขาเคยได้แผนที่ของมันจากสวนสมุนไพรของราชาเม็ดยาหลี่เทียนจุนเกาะแห่งนั้นคือทางเข้าสู่ดินแดนลี้ลับแห่งแรกของโลก มันมีขุมทรัพย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมีสมุนไพรล้ำค่าที่สุดแต่ด้วยหลี่เทียนจุนเคยไปที่นั่นและเรื่องราวได้พรั่งพรายออกไปเป็นเหตุให้เขาถูกผู้คนมากมายตามล่าเมื่อยามที่เกิดสุริยุปราคา ทางเข้าของดินแดนลี้ลับสมควรเปิดออกก่อนหน้านี้เฉินเซี่ยงพลาดปรากฏการณ์ไปแต่ครั้งนี้เขาต้องไม่พลาด
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ